สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม สำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับก็เป็นวิดีโอตอนที่เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันนะครับว่าทำไม LINE ถึงแบนเราเนาะ โดยที่หัวข้อในวันนี้เนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ Line Open Chat นะครับเพราะว่า Line Open Chat เนี่ยจะมีระบบความปลอดภัยที่ถือได้ว่าดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการบล็อกเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ หลายๆท่านน่าจะมีประสบการณ์จาก Line Open Chat กันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูกันเลยพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก็ สาเหตุนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนตรงนี้เนี่ยจะพาไปดูกฎการใช้ LINE แล้วก็บริการที่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้เป็นกฎนั่นแปลว่าถ้าเราทำผิดกฎหรือเงื่อนไขตรงนี้ ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นโดนแบนได้ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยว ลิงก์ตรงนี้นะครับผมจะเอาไว้ใต้คำอธิบายแล้วกันเพื่อให้ท่านที่สนใจนะครับมาศึกษาเพิ่มเติมเนาะพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ Line Safety Center ตรงนี้นะครับก็คือกฎการใช้งาน Line แล้วก็บริการที่เกี่ยวข้องเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับการโพสต์บน Line เพื่อ การใช้ Line อย่างมีความสุขนะครับ Line ก็คืออันนี้เป็นเขาจะแนะนำนะครับว่า Line เนี่ยคือบริการที่ให้ผู้ใช้บริการทุกคนเนี่ยติดต่อสื่อสารกันได้อย่างมีความสุขนะครับได้กำหนด กฎเกี่ยวกับการโพสต์ขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการนะครับรายละเอียดต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่ไม่อนุญาตในการใช้งาน LINE ถ้าเราทำเราก็จะโดนแบนนะครับ แล้วก็การกระทำดังกล่าวเนี่ยอาจทำให้ถูกการระงับนะก็คือการแบนใช่ไหมครับการระงับแล้วก็การลบบัญชีเลยอันนี้คือแบบ โดนถาวรเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติตามนะครับแล้วก็หากพบ การกระทำที่ฝ่าฝืนก็เราก็สามารถรายงานไปที่ Line Corporation นะครับแล้วก็ผ่านฟีเจอร์ต่างๆที่ทาง Line ได้จัดทำไว้ให้ ต่อไปนะครับเป็นการใช้งาน Line และบริการที่เกี่ยวข้องอันแรกเลยก็คือ ไม่นัดพบคนที่ไม่รู้จัก เนาะ ไม่นัดพบเพศตรงข้ามที่ไม่รู้จักหรือว่าชักชวนให้มีเพศสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมาย Line คือเครื่องมือติดต่อสื่อสารกับคนที่ รู้จักนะครับไม่แนะนำให้กระทำการที่เป็นการรบกวนหรือนัดพบซึ่งอาจนำไปสู่การทำผิดกฎหมายการนัดพบแบบนี้เนี่ยถ้าเรามองกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับมันก็คือการเหมือนกับ LINE จะมองว่าเป็นการขายบริการอะไรพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าทำเนี่ย ตรงนี้เป็นระบบรักษาความปลอดภัยของแบรนด์ที่ของ LINE ที่เขาได้จัดทำเอาไว้ ก็จะมีคำที่เป็น keyword ออกมาก็คือฉันกำลังหาแฟน วงเล็บหาคู่รักเพื่อออกเดทอะไรพวกนี้นะครับ LINE ไม่อนุญาตให้ทำนะครับ แล้วก็เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนอก LINE เธอ เพราะว่า LINE ไม่ให้ทำก็นัดไปแลกเปลี่ยนนอก LINE นี่ LINE ก็ จำกัดไว้เหมือนกันนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักมาเข้ากลุ่ม กับเราไหมเนี่ยเชิญชวนเข้ากลุ่มอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่เป็นการชี้ตรงๆว่าเป็นกลุ่มอะไร แต่ถ้าทำแบบนี้มันเข้าเงื่อนไขนี้ อาจจะโดนแบนลนระงับ ได้นะครับ การกระทำอื่นๆที่ไม่เหมาะสมตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมมากมายเนาะ ตรงนี้เนี่ยต้องไปดูข้อกำหนดในการใช้บริการเดี๋ยวผมจะจัดทำคลิปวิดีโอนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ ในหัวข้อของข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้ LINE ตรงๆเลยเพราะโอ้โหเงื่อนไขเยอะมากนะครับเนี่ย เยอะมากเนาะแต่เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้นะครับ เพราะว่า LINE เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ เครื่องมือหลักเลยในการใช้การทำงานหรือว่าการติดต่อสื่อสารในทุกวันนี้นะครับ อันต่อไปไม่แชร์เนื้อหาอนาจารนะครับ ก็เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้โพสต์ข้อความที่มีการแสดงออก ทางเพศหรือรูปแบบลามกอนาจารตรงนี้เนี่ย ตัวผมเองเนี่ยเป็นครูวิชาสุขศึกษาพละศึกษาบางทีโพสต์ ข้อความบทเรียนที่มันเกี่ยวกับเพศศึกษานี้บางทีก็โดนไปด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็พยายามที่จะเลี่ยงเนาะก็หาวิธีอยู่นะครับ ใครพอทราบวิธีก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ขอบพระคุณไว้ณที่นี้แล้วกัน LINE เนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้ใช้โพสต์ ข้อความอนาจารลามกนะครับ รวมถึงคำร้องขอสิ่งนั้นจากผู้อื่นเนาะมันก็คาบเกี่ยวกับกรณีด้านบนนะครับ หรือว่า เนื้อหาที่ไม่อนุญาตเนี่ยก็จะมีประมาณว่าเป็นรูปภาพวิดีโอแสดงถึงการ มีเพศสัมพันธ์ การร่วมเพศนะครับคำพูดจาลามกอนาจารนะครับ แล้วก็คำพูดเกี่ยวกับร่วมเพศ การโพสต์ลิงก์เว็บไซต์ลามกอนาจารภาพเปลือยที่ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ภาพที่แสดงออกถึง ออกทางเพศของเด็กโอ้โหอันนี้คือแบบ มันไม่ดีเลยนะครับ มันผิด หลายๆอย่างเลย ผิดทั้งกฎหมาย ผิดทั้ง คุณธรรม จริยธรรมต่างๆนะครับ โดยที่ยิ่งของเด็กนี่ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ไม่ควรกระทำเลย แล้วก็ภาพลามกอนาจารของเด็กเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การกระทำอื่นๆที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเพศนะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ย ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าอะไรมันเหมาะหรือว่ามันไม่เหมาะนะครับในเรื่องเพศ แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้อง มันอยู่ที่คุณธรรมของแต่ละคนแล้วเนาะเรื่องแบบนี้เนาะแล้วก็ หากไลน์ผู้กระทำความผิดก็นั่นแหละครับ จะโดนแบนชั่วคราวหรือถาวรก็แล้วแต่กรณีไป แต่อันนี้ผมว่าน่าจะโดนถาวรนะ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร สเปมนะครับ หัวข้อต่อไปคือสเปมไม่อนุญาตให้ก่อกวนโดยใช้วิธีทางเทคนิค สเปมก็คือการก่อกวนใช่ไหมครับ โดยวิธีการเทคนิค Line เนี่ยให้ บริการ นะครับ Line เนี่ยให้บริการ เพื่อให้คุณได้ติดต่อสื่อสารนะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้วิธีการติดต่อสื่อสารเหล่านี้ โดยที่ไม่เจาะจง เพิ่มเป็นเพื่อนหรือเพิ่มในกลุ่มแชทสแปมเนี่ยนะครับสแปมไม่อนุญาตให้ก่อกวนไอ้คำว่าก่อกวนของเขาคำว่าเข้าข่ายสแปมของเขาเนี่ยก็คือ ให้บริการหลายช่องทางเนาะไม่อนุญาตให้ใช้วิธีติดต่อสื่อสารเหล่านี้กับคนที่ไม่รู้จักโดยไม่เจาะจง เพื่อเพิ่มเป็นเพื่อนหรือเพิ่มในกลุ่มแชท รวมถึงห้าม ทำการใดๆที่ไลน์พิจารณาว่าเป็น สแปมนะครับ หรือว่าใช้เทคนิค ในการกระทำที่เป็นการก่อกวน เช่นอะไรบ้างไปดูกันเลยคำว่าสแปมเนี่ยมันเช่นอะไรบ้างนะครับ เช่นโพสต์สติกเกอร์หรือความคิดเห็นอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องไอ้ความคิดเห็นอัตโนมัติเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น LINE bot เนาะเข้าใจว่าน่าจะเป็น LINE bot นะครับ ถูกผิดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้นะ แนะนำกันมาได้นะครับ โดยใช้กลุ่มคำสั่งที่สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ หรือว่าเครื่องมืออื่นๆโอเค แล้วก็โพสต์ Line ID Link Line ID Link หรือว่า QR Code บนเว็บไซต์ เพื่อเชิญชวนให้คนอื่นโดยที่ไม่เจาะจงคำว่าไม่เจาะจงตรงนี้เนี่ยเราอาจจะรวมไปถึงการแอดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างผมเนี่ยโพสต์ลิงก์ บทเรียนของผม ใช่ไหมครับ มันจะเข้าข่ายตรงนี้เลยโพสต์ Line ID Link หรือว่า QR Code บน เว็บไซต์ ไอ QR Code หรือว่าลิงก์เว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับ โดยที่ไม่เจาะจง ผมอาจจะแก้โดยการใส่แอดเข้าไปเจาะจงเข้าไปสักคนใดคนหนึ่งในนั้นเพื่อให้เขาเห็นนะครับ แล้วก็เชิญชวนผู้ใช้โดยไม่เจาะจงไปยังแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ โดยที่ไม่เจาะจง หรือช่องแท็กลามกอนาจารนะครับ เชิญชวนไปในทางไม่ดีนั่นแหละ นะครับ เชิญชวนผู้ใช้โดยไม่เจาะจง ไปยังบล็อกหรือตลาดแบบล่องหนเป็นโฆษณารูปแบบบทความทั่วไป ทีนี้เนี่ยไอเว็บบทเรียนที่ผมโพสต์ไปเนี่ยที่ผมเคยโดนแบนนะ มันก็อาจจะเข้าข่ายตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นการก่อกวนทางเทคนิคนะครับ หรือว่าสแปมนะครับ การกระทำอื่นๆที่ LINE เห็นว่าไม่เหมาะสมก็จะโดนชั่วคราวหรือถาวรตรงนี้แล้วแต่กรณีไปเนาะ นะครับจบไปในหัวข้อเมื่อกี้ผมว่าเนี่ยหัวข้อนี้น่าจะโดนกันเยอะนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกครับแต่ว่าทางเงื่อนไขทางความปลอดภัยของ LINE เนี่ยเขาก็ จะทำระบบมาไว้แบบนี้นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยของทุกคนของผู้ใช้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงตรงนี้ให้ได้เนาะเพื่อที่จะไม่ต้องโดนแบนเพราะเวลาโดนแบนแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย นะครับไปสักวัน2วันชั่วโมงผมเคยโดนน้อยสุดในชั่วโมงนึงเนาะมากสุดก็จะเป็น3วันนะครับ ต่อไปก็คือการใช้ LINE แล้วก็ Official Account ในเชิงพาณิชย์อย่างไม่เหมาะสม Official Account นี่เราต้องไปสมัครนะครับไปสมัครเป็น Official Account มันก็จะมีฟังก์ชันอื่นเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเติมเนาะมีทั้งแบบฟรีและแบบเสียตังค์นะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอให้ศึกษากันแล้วกันนะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใช้งานในเชิงพาณิชย์ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจาก LINE นะครับมันก็จะต้องมีการขออนุญาตจาก LINE ก่อนเนาะห้ามจำหน่ายสินค้าเชิญชวนผู้คนหรือว่ารับสมัครงานใดๆยกเว้นกรณีที่ได้รับอนุญาตจาก LINE นั่นแปลว่าเราต้องไป ขอรับรองจาก LINE ก่อนนะครับโปรดระวังร้านค้าที่เชิญชวนให้ซื้อสินค้าแบรนด์เนมปลอม แล้วก็บริการทางเพศ แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่อ ผลกำไร นะครับอันแรกเลยก็คือโพสต์ร้านค้าที่นำเสนอหรือดูเหมือนที่จะนำเสนอบริการทางเพศ แล้วก็โพสต์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจารนะครับโพสต์ธุรกิจเครือข่ายธุรกิจพีระมิดอะไรพวกนี้ครับคือธุรกิจเครือข่ายนั่นแหละนะครับโพสต์เพื่อเสนอขายข้อมูลนะครับการลงทุนทำผลกำไรการพนัน การพัฒนาตนเองอะไรพวกนี้นะครับ เป็นขายคอร์สอะไรพวกนี้ถ้าเราเห็นเราสามารถแจ้งไปได้นะครับบางทีทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ก็ยังเห็นอยู่ มันก็ทางผู้ที่จะละเมิดก็พยายามหาวิธีการที่จะละเมิดใช่ไหมครับ เราเป็นผู้ใช้ในสังคมไลน์ก็ ถ้าเห็นก็แจ้งไปได้นะครับ Corporation ใช่ไหมครับ Line Corporation แล้วก็ธุรกิจและการกระทำอื่นๆที่ LINE เห็นว่าไม่เหมาะสมเนาะ โอเคตรงนี้ก็ เงื่อนไขทั้งหมดนะครับ ในเชิงพาณิชย์เนาะแต่ละข้อมันก็จะมีความเกี่ยวโยงกันด้วยเนาะ แล้วก็การกระทำที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อ LINE นะครับไม่อนุญาตให้แอบอ้างชื่อหรือว่าปล่อยข่าวลือที่เป็นเท็จ ไม่อนุญาตให้แอบอ้างชื่อบัญชีทางการของ LINE ไม่ให้แอบอ้าง LINE Corporation นี่เป็นบัญชีทางการของ LINE เลยนะครับหรือว่าปลอมข่าวลือที่เป็นเท็จ เกี่ยวกับ LINE รวมถึงการกระทำที่รบกวนผู้ใช้ LINE นะครับแจ้งข่าว LINE รับสติกเกอร์ ฟรีเพียงคุณอะไรพวกนี้เนาะแอบอ้างชื่อบัญชีอะไรแบบนี้ แล้วก็ฉันต้องการขายบัญชีไลน์ของฉันอันนี้วงเล็บละเมิดนโยบายของไลน์เลย แล้วก็โพสต์ข่าวลือที่เป็นเท็จ แล้วก็ fake news เนาะข่าวลือที่เป็นเท็จใช่ไหมครับ ก็มีอยู่ในทุกสังคมโซเชียลในเฟซก็มีใช่ไหมครับ และทีนี้ LINE เขาก็มีการจัดการตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็การใช้โฆษณาจำหน่ายกลุ่มคำสั่งที่สามารถทำงานอัตโนมัตินะครับหรือเครื่องมือใช้เพื่อการทำการต่อไปนี้การกระทำที่สร้างความเสียหายให้แก่กลุ่มบริษัทการกระทำที่เจาะ จงใจสร้างปัญหาให้กับ LINE ของผู้ใช้นะครับ เพิ่มฉันเป็นเพื่อนสิอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเพิ่มคนนี้เป็นเพื่อนคุณจะได้รับของขวัญ อันนี้ก็เป็นการละเมิดก็จะโดนระงับไป นะครับทั้งชั่วคราวและถาวรนะครับเนี่ยตรงอันนี้เป็นแบบย่อนะครับมันจะมีแบบละเอียดอีกเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันแล้วกันทีละประเด็นเนาะแล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองใจนะครับโดย คำพูดหรือรูปภาพหรือว่าคำแนะนำให้ฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยแล้วก็รูปภาพที่ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจลิงก์ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการหลอกลวง นะครับแล้วก็การกระทำอื่นๆเนาะ ต่อไปเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วก็การกระทำเพื่อสนับสนุนอันนี้ห้ามเลยนะครับการกระทำที่ผิดกฎหมายอาชญากรรมยาเสพติดแล้วก็การกระทำเพื่อสนับสนุนเช่นการกระทำที่เป็นอาชญากรรมหรือว่าจำหน่ายยาเสพติดหรือว่าการถูก ตัดแปลงเพื่อเลี่ยงกฎหมายอันนี้ก็ผิดนะครับถ้าเขาจับได้ก็ โดนแบนเหมือนกันนะครับ จำหน่ายแล้วก็ซื้อสินค้าในราคาที่สูงเกินไปอย่างเห็นได้ชัดแลกเปลี่ยนบัญชีรหัสสกุลเงิน อาชญากรรมที่ไม่รุนแรงเช่นการดื่มสุราบุหรี่การลักขโมย แล้วก็การกระทำที่เผยแพร่นะครับ ตรงนี้ก็จะโดนเหมือนกันและต่อมาก็เป็นข้อห้ามอื่นๆนะครับไม่คุกคามผู้อื่นหรือว่า เพื่อให้ใช้งานไลน์อย่างไม่ปลอดภัย นะครับไม่อนุญาตให้กระทำเช่นแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลเช่น Line ID QR Code หมายเลขโทรศัพท์ อันนี้ผมแชร์หมายเลขโทรศัพท์ผมเองไปด้วยนะเพราะว่า จะให้ผู้ปกครองติดต่อมา ก็ไม่รู้ว่าเข้าข่ายตรงนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เคยโดนแบนด้วยกรณีนี้นะครับไม่เคยโดนแบนด้วยกรณีนี้ แล้วก็การกระทำอื่นๆเนาะ แล้วก็หากไลน์พบการกระทำที่มันผิดก็จะโดนแบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมมาซึ่งมันก็จะเยอะเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันทีละประเด็นวันนี้เอาคร่าวๆก่อนอันนี้ก็15นาทีแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยในไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อ ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ในทาง KRUTLE Channel นะครับก็จะนำความรู้ต่างๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่ได้นำมาสอนหรืออะไรนะครับคือนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันผมก็ศึกษาไปพร้อมๆกันตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ